สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปน้ำตกกันนะครับ วันนี้เรามากับสาวคนใหม่ต่อนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยชาบูก็คือน้องนา น้องชื่ออะไรครับ น้องส้มนะครับ น้องน้ำส้มนะ เราจะไปที่น้ำตกฉัตรวารินนะครับ หลายคนก็น่าจะเคยไปกันแล้ว เราก็เคยไปแล้วแหละ แต่ว่าเราไปคนเดียวไง วันนี้เรามากับสาวนะครับ ก็เลยพาสาวไปเที่ยวน้ำตกนะครับ อาหารเราไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับ เราจะไปหาที่นู่นกันนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับรอติดตามกันเลย Let's go ระหว่างทางนะครับ เราให้สาวซื้อน้ำแข็งใสแล้วก็กล้วยทอดนะครับ ให้สาวเลี้ยงแล้วกันนะ กล้วยทอดนะครับ ก็น้ำแข็งใสกี่บาทเมื่อกี้
สิบบาท
น้ำแข็งใสสิบบาทนะครับกล้วยทอดเท่าไหร่เจ็ดสิบ
ยี่สิบ
เอายี่สิบ อร่อยดีนะครับ แต่ว่าน้ำแข็งใสเนี่ยสิบบาทถูกมากนะครับ ระหว่างทางเราแวะมัสยิดแป๊บนะครับปวดขี้ถึงที่วงเวียนแล้วนะครับเราก็เลี้ยวไป ทางซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไป เจอเด็ก เอ้ยเด็กเด็กเด็กชนแม่งเลย จากนี้เนี่ยเราก็เลี้ยวเข้าไป ทางฝั่งซ้ายนะครับ ดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศสวยจังนะครับ บรรยากาศสวย โอ้ดูภูเขานั่นสิ โอ้สวยกันเลยทีเดียว บรรยากาศตอนนี้ก็ดูเงียบๆนะครับ มีคนเปล่าเนี่ยหรือว่ามีแค่เราสองคน ถึงที่หมายแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศร้านค้านะครับ ร้านไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่คือบรรยากาศทางขึ้นนะครับ โห น้องขี่หลังพี่ไหม ขี่อุ้มไหม <laughs> นี่ถึงแล้วนะครับมีป้ายด้วยนะครับ น้ำตกหาดวารินถึงแล้วแค่เดินขึ้นก็ เหนื่อยแล้วนะครับ ตอนนี้ กลับบ้านดีกว่า ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสิบนาทีนะครับ ยังไม่ถึงที่หมายเลย ขี่หลังพี่ไหม
ทีหลังชวนคนอื่นมานะ
สาวบทนะครับตอนนี้ เราก็ได้ถึง สะพาน โอ้โห เดินมาไกลมากนะครับ ขอให้คุ้มกับที่อุตส่าห์ขึ้นเขามาแล้วกันนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำก็โคตรน้อยเลย มีน้องๆหนูๆนะครับ เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน มีแบบที่ลึกเอาเท้าไม่ถึงเนี่ย อยากดำน้ำไปเก็บปะการังใช่ไหมพอแบบน้ำที่ลึกๆอ่ะ เอาแบบเท้าแตะไม่ถึง อยากไปเก็บก้นหอยในมหาสมุทรอะไรวะเนี่ยกูพูด โอ้โหน้ำแต่ว่าน้ำโคตรน้อยเลยเขาสวยอยู่นะ แต่ว่าน้ำนิดเดียวก็หาจุดเล่นน้ำของเราได้แล้วนะครับ <laughs> เราจะเล่นตรงนี้ ช่องแคบเมริเดียน แต่ว่าน้ำก็ใสนะ ใสมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรเราก็เล่นตรงนี้ไป เพราะว่า พื้นที่มันจำกัดมันก็ ทิวทัศน์ก็สวยอยู่นะครับน้องๆหนูๆนะครับเล่นกันเยอะแยะแต่ว่าน้ำอย่างเดียวที่ มันน้อยนะครับโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เล่นของเราไปนะครับเราก็สนุกในแบบของเรานะครับนี่มากับสาวนะครับพาสาวมาเที่ยวนะครับตอนนี้นะครับเราก็ยังไม่มีอาหารเลยรู้สึกว่าอยากจะกินปูไม่รู้จะหา จากไหนนะครับเฮ้ย เห็นอะไรแวบๆไหม เห็นไหมแวบๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันคืออะไร เฮ้ย ปู แต่ว่าเป็นตะวันนะครับ <laughs> ได้เฉยเอ้ยไม่ใช่ปูนะครับมันเป็นกุ้งรสกุ้งกรอบตะวันรสกุ้งกรอบ เจอที่น้ำตกเออเจอที่น้ำตกเฉยรอดแล้วนะครับโชคดีมากนะครับได้เป็นตะวันรสกุ้งกรอบนะครับเจอพอดี เฮ้ย เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ธนักแจ็ค โอ้โหนะครับ รอดแล้วนะครับวันนี้มาน้ำตกแบบประหยัดงบมากนะครับเจอที่น้ำตกนะครับโอ้โหได้สองห่อใหญ่ๆเลยนะครับอยู่ดีๆก็ได้ขนมนะครับเราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะครับอยู่ดีๆมันลอยมาเองนะครับก็ อืมอร่อย โอ้โหแล้วดูที่ สรรหาตั้งนะมาตั้งเสื่อตรงนี้น้ำเข้าหมดเลย <laughs> ผมขอท้าใครก็ได้ในประเทศนะครับมาแข่งดำน้ำกับผม เดี๋ยวผมทำให้ดู
เอาตูดโผล่ <laughs> ก็ไป <laughs> บายแล้วหรือเปล่า บายแล้วมั้ง
ระหว่างนี้ก็เราก็กินขนมที่มันลอยจากไหนไม่รู้นะครับอืมเราไม่ได้แอบซื้อที่ไหนเลยนะครับเราไม่ได้ไปเซเว่นเราไม่ได้ไปซื้อที่ไหนเลยไม่ได้แอบซื้อเลยนะครับ อยากกินมันก็มันก็ลอยมาเองอืมอร่อยมากนี่นะครับเดี๋ยวสาวจะจับปลาให้เรากินนะครับจับได้ไหม อ๋อเดี๋ยวเราจับให้เดี๋ยวเราจับให้เดี๋ยวเราจับให้ <laughs> ตอนนี้รู้สึกเล่นได้สักพักแล้วนะครับรู้สึกว่ามีคิวรอต่อพวกเรานะครับ มีคิวรอต่อพวกเราเยอะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามันมีที่นี่ที่เดียว <laughs> ที่เล่นได้นะครับแล้วก็ไอ้พวกเด็กๆมันก็รอ เมื่อไหร่เมื่อไหร่พวกพี่จะออกวะกูจะได้เล่นต่ออะไรแบบนี้กูไม่ออก นี่นะครับบรรยากาศพวกเด็กๆเล่นสไลเดอร์ก็มีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าสนุกสนานเราเราพามาเดทที่นี่ผ่านไหม
ก็โอเค
ถ้าถ้าถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้เก้านะ หนึ่งรู้ไหมเราหักเพราะอะไร
ทำไม
เพราะว่าเธอให้เราเดินขึ้นไงเธอไม่
<laughs> มันไม่มีบริการขับรถส่งนะ
เธอไม่ให้เราขี่หลังอ่ะ
เดี๋ยวเราขี่หลังเธอได้ไหม
น้ำหนักเธอเก้าแปดนะ
โอเคนะครับใครอยากมาเที่ยวที่นี่ก็มาเที่ยวได้นะครับถือว่ามาพักผ่อนวันหยุดร้อนๆนะอากาศร้อนๆตามภาระก็มีประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดตามแล้วก็กดหัวใจสำหรับใครกดให้หมดหมดเลยนะครับ ไม่รู้มีที่กดอะไรบ้างกดให้หมดหมดมาเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ